ใครที่เป็นคอบอลไทยหน่อย จะพอทราบว่าทีมนี้มีนักเตะไทยเล่นให้อยู่นะครับ ก็คือน้องที่ชื่อว่าอัลฟี่เทอร์รี่
You support because you grew up in a certain area, yeah, and it's always a tradition that we've always had. You support the team that close by. They, they represent where you come from.
ก็อยากพูดหน่อยครับว่าฟุตบอลเนี่ยมัน มันสำคัญจริงๆ กับการที่คุณคุณต้องรู้ว่าทำไมนะครับถึงต้องเลือกเชียร์ทีมท้องถิ่นนะครับหน้าตาชีสเบอร์เกอร์นะครับนี่นะครับสนาม dagenham สวัสดีครับนะครับขอรับคนสู่ไก่ป่า Channel นะครับ อี พี นี้ในวันที่แสงแดดเจิดจ้านะครับก็เป็นวันที่อากาศดีเหมาะเหลือเกินกับการเดินทางออกดูฟุตบอลนะครับแล้ว อี พี นี้ก็ยังคงเกาะติดลีกล่างอยู่นะครับมาดูฟุตบอลนอกลีกเป็นฟุตบอลนอกลีกลีกชั้นที่ห้านะครับของอังกฤษนะครับก็คือ National League นะครับก็อีกก้าวเดียวใครก็ตามนะครับที่สามารถคว้าตั๋วได้ก็จะขึ้นสู่ลีกทูก็เป็นฟุตบอลอาชีพแล้ว วันนี้ผมมายังสนามวิกตอเรียโรดนะครับของทีม Dagenham and Redbridge ทีมนี้นะครับก็ ใครที่เป็นแฟนบอลนะครับตัวจริงหน่อยจะคุ้นหู เพราะว่าเขามีชื่อย่อว่า Dag and Red นะครับเป็นทีมที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของ london ก็และฝั่ง East เลยครับเกือบสุดสายสีเขียวนะครับผมเนี่ยพักอยู่แถวฝั่ง West ก็นั่งรถไฟนะครับข้ามฟากมาจาก West มา East นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับก็มาถึงสนามแล้วนะผมนี่คือสนามของพวกเขาแล้วครับชื่อชิคเวลเนี่ยเป็นชื่อสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่จะเรียกที่นี่ว่าวิกตอเรียโรดนะครับก็เป็นรังเหย้าของทีม Dagenham and Redbridge วันนี้พวกเขาเจอกับทีม Maidenhead นะครับเป็นฟุตบอลลีกนะครับของ National League ก็อย่าบอกว่า Maidenhead เนี่ยผมเคยพาไปไปมาแล้วนะครับเมื่อ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อยากให้ลองย้อนไปดูหน่อยนะครับ Maidenhead ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เก่าแก่มากๆนะครับของอังกฤษ วันนี้ผมมายังนะครับสนามวิกตอเรียโรดไม่ใช่แค่พามา สัมผัสบรรยากาศนะครับของสโมสรหนึ่งนะครับในใน london นะครับแล้วก็เป็นสโมสรที่ผมต้องการค้นหาเหมือนกันครับเพราะว่าตรงนี้นะครับไปไม่ไกลก็จะมีเวสต์แฮมอยู่เป็นทีมพรีเมียร์ลีกทีมดังประมาณห้าป้ายนะครับสถานี underground แต่ทำไมพวกเขาถึงยังมีกองเชียร์ที่ตามเชียร์ทีมนอกลีกแบบนี้นะครับไม่เดินตามกระแสไปเชียร์เวสต์แฮมหรือว่าขึ้นเหนือไปหน่อยก็จะมีสเปอร์มีอาร์เซน่อลแบบนี้นะครับพวกเขาก็ไม่ทิ้งทีม local ทีมนี้นะครับอีกหนึ่งอย่าง ทีมทีมนี้นะครับใครที่เป็นคอบอลไทยหน่อยจะพอทราบว่าทีมนี้มีนักเตะไทยเล่นให้อยู่นะครับก็คือน้องที่ชื่อว่าอัลฟี่เทอร์รี่นะครับนั่นหมายว่าชื่อดูฝรั่งจ๋าแต่ว่าเขาเป็นลูกครึ่งครับลูกครึ่งไทยอังกฤษ แล้วก็เคยถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยมาแล้วครับรุ่น ยู ยี่สิบสี่นะครับรุ่น ยู ยี่สิบ ปีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เจอน้องหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการนัดมาก่อนนะครับแต่ว่าอยากจะลองมาดูเผื่อน้องมาได้โอกาสคุยอะไรบ้างนะครับก็เป็นทีมหนึ่งที่น่าสนใจครับ นี่ก็เป็น stand นะครับด้านที่เขาทำมาใหม่นะครับชิคเวลนะครับ Construction Stadium เป็นชื่อตามสปอนเซอร์นะครับแต่ว่าแฟนๆนะครับส่วนใหญ่เขาเรียกว่า Victoria Ground นะครับ Victoria Road แบบนี้นะครับนี่ครับ Home of Dagenham and Redbridge เอฟ ซี วันนี้ครับก็จะเป็นที่อากาศดีนะครับนี่ครับเขาจะมีคุณลุงมาขายเสื้อเสื้อบอลเก่าๆหนังสือโปรแกรมเก่าๆนะครับสังเกตนะครับนี่ นี่ครับหนังสือหนังสือเก่าๆของนักเตะนะครับพวก บ๊อบบี้มัวร์นะครับเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ตันจอร์จเบสเปเล่นะครับ คนอังกฤษนี่เขาชอบอ่านหนังสือมากครับ ยุคนี้ก็ยังมีคนอ่านหนังสือกันอยู่ นะครับหนังสือ นะครับ โปรแกรมหนังสือโปรแกรมนะครับเก่าๆของทีม Duck and Red นะครับบางคนเขาเก็บสะสมนะครับแล้วก็มีเสื้อเสื้อแข่งอันนี้ก็เป็นเอ่อ เรียกว่า supporter ครับออฟฟิศนะครับก็คือ อ่าเป็นเหมือนกับ ชมรมนะครับกองเชียร์ของทีม Duck and Red นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยน่าจะได้เจอแฟนบอลตัวจริงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแฟนบอลก็มีมาขอซื้อหนังสือโปรแกรมเก่าๆกันกับลุงคนนี้นะครับ แฟนบอลคนนี้ก็ใส่เสื้อ มาเลยครับชัดเจนครับเป็นกองเชียร์ Duck and Red นะครับ นี่ครับ เข้าไปแล้วนะครับ ข้างในนี้นะครับใน Supporter Club Office นี้ก็จะมีพวกผ้าพันคอนะครับเขาเคยเป็นแชมป์คอนเฟอเรนซ์นะครับเมื่อปี สองพันหกทับศูนย์เจ็ด แบบนี้ นะครับแชมป์นอกลีกเคยขึ้นมานะครับ
But yeah, it's um,
ก็มีลุงๆอยู่กันนะครับพวก
uh,
อ่าที่เขาแบบคอยดูแลนะครับกองเชียร์สโมสรคงอยู่มานานแล้วแล้วก็เชียร์ทีมมาตลอดนะครับ Do you support the Dagenham?
Yeah.
Yes.
Yes. How how long you going? Do you support Dagenham?
Many years.
When you send you uh, what children?
He's supported more than I have.
Uh, forty years, forty years I came over here.
Why why
This man, this man as well.
why that why Dagenham?
Uh, local, local team. I,
Local team.
Local team.
I grew up in Dagenham, you know.
It's our local team.
Ah, because not too far from here you have West West Ham, right?
Yeah, listen, listen, listen. Manchester United is two hundred fifty miles away. They're not exactly our local team. This man here supported them for over fifty years.
Fifty year Dagenham.
Yeah.
nineteen sixty-seven, yeah.
nineteen sixty-seven.
sixty years.
Oh, for a, a long time. It's a true friend.
Local team, yeah.
Local team, yeah.
How how is it important to support the local team?
Very important.
Uh, you cannot.
You can't, you, you got to support your local team. Well, I think so anyway.
It's about where you come from. Uh,
Uh,
it's about, you know, um, you support because you grew up in a certain area, yeah, and it's always a tradition that we've always had that you support the team that close by.
I
It, they represent where you come from, and you should always feel an affinity to where you grew up and where you, you know, where you went to school and where your where your family's from and everything.
I know.
So, and that's what it's that's what it's about, and it's about it's about your hometown.
Thank you.
Okay, mate.
Cheers นะครับ
Okay, thank you.
นี่ก็ลุงมีคนหนึ่งนะครับ ที่เขาก็เป็นกองเชียร์ Dagenham ในเสื้อนะครับสวยจริงฮัลโหล
Hello.
Hello, you're right. You support home your home support.
Dagenham, yes.
Why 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 you support that Dagenham?
Same reason as the other.
Oh, uh,
My, my, my local side.
you you living in this area?
Um, yes, yes.
Uh, okay, but you can support West Ham. Sometimes it's not too far.
Yes, West Ham.
When are they going to get all these programs out of here,
West Ham is my, my Premiership side, but I don't go to watch them
Russ?
Well, you tell me.
because they cost too much money.
Uh, it's, it's uh, too much money.
Program shop,
Yes.
Only Dagenham.
program shops in there.
Yeah.
You come here every home game.
Only Dagenham. Every game, home and away.
Home away.
Yeah.
Oh, very good man.
Yes.
I'm surprised we've still got this
Yes.
นะครับ
office anyway. I thought
นี่ครับ Dagenham นะครับ
we would have lost this by now.
โลโก้นะ ครับ
Yeah, I'm I'm actually surprised that this office.
What's that?
Thank you very much.
Thank you.
I'm surprised it hasn't.
Enjoy the game.
Yeah, and you.
Well, they took the programme sales away from us. They took the programme shop away from us.
เมื่อกี้ก็นะครับจริงๆที่ได้คุยไปกับลุงลุงนะครับแฟนเจ้าถิ่นนะครับ Dagenham คำตอบนี้ผมว่ามันดีมากนะครับคำตอบก็สุดยอดก็เดี๋ยวจะมีซับขึ้นให้เหมือนเดิม ก็อยากพูดหน่อยครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันมันสำคัญจริง ๆ กับการที่คุณคุณต้องรู้ว่าทำไมนะครับถึงต้องเลือกเชียร์ทีมท้องถิ่นทำไมเราไม่จำเป็นหรอกว่าต้องไปเชียร์ทีมดังทีมใหญ่ตามคนอื่น หรือว่าตามกระแสนะครับ คุณเลือกได้คุณทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันถูกต้องได้นะครับ และนี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับฟุตบอลอังกฤษเนี่ยอยู่กันมาเป็นร้อยกว่าปีได้เพราะว่าตรงนี้ครับเขามีแฟนบอลกระจายกันทั่วประเทศนะครับไม่เฉพาะทีมใหญ่ทีมดังเท่านั้น ทีมเล็กๆ ทีมนอกลีกก็มีคนเดินตามนะครับ เดี๋ยวเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือเข้ามาตรงบริเวณนะครับ club shop แล้วนะครับของทีม Dagenham นะครับก็มีสินค้าขายเหมือนเดิมนะครับ club shop ก็นี่ครับ ก็มีสินค้าขาย อาจจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาก็ทีมเล็กๆนะครับ นะครับ แต่ว่าก็พอพอมีให้บ้างครับนี่อย่างนี้เป็นเสื้อเด็กนะครับ เสื้อเด็กก็ สี่จุดห้า ปอนด์นะครับ ราคา ถูกมากครับ สี่จุดห้า ปอนด์นี้นะครับ เสื้อยืดเด็ก เสื้อ แจ็คเก็ตนะครับแจ็คเก็ตของสโมสร อันนี้ สี่สิบเก้า ปอนด์นะครับ สี่สิบเก้า ปอนด์แจ็คเก็ตให้ดูหน่อย ก็มีพนักงานขายอยู่นะครับ มีเสื้อแข่ง เสื้อแข่งนะครับ อันนี้ชุดแข่ง ของพวกเขานะครับ ก็มี นะครับ สีของเขาจะเป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับสลับกันแบบนี้ นะครับเป็นเสื้อเหย้าของทีม Dagenham นะครับ and Redbridge นี่ก็เป็นสภาพนะครับด้านนอกนะครับสนามวิกตอเรียโรดนะครับของพวกเขาก็ตามสภาพครับเอ่อเก่าๆหน่อยแล้วก็กำแพงเตี้ยๆแต่ก็มีความคลาสสิกนะครับตามสไตล์ทีมเล็กๆของอังกฤษนะครับ ต้องมีเสาไฟชูคอขึ้นมาแบบนี้ครับสปอตไลท์เวลาเตะตอนกลางคืนนะครับแสงส่องมาจะสวยงามมาก นี่เป็นด้านบริเวณหลังประตูนะครับด้านนี้ ตอนนี้นี่ก็มีแฟนบอลมาเริ่มมารอแล้วนะครับประตูยังไม่ยังไม่เปิดให้เข้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น away นะครับ away supporter ก็แฟนบอลทีมเยือนนะครับวันนี้ไม่ได้เฮดจะเข้าทางนี้นะครับ เอานี่คือประตูนะครับ ประตูใกล้ใกล้จะเปิดแล้วครับเพราะว่าเขาบอกเปิดตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับเพราะวันเตะบ่ายสามก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนเกมจะจะเริ่มขึ้น นะครับเดี๋ยวผมรอเข้าเข้าแล้วครับเพราะว่าผมซื้อตั๋วไปแล้วนะครับสนามวิกตอเรียโรดวันนี้ นี่ก็ประตูเปิดแล้วครับ ก็สังเกตว่าประตูมันก็หลังเล็กๆนะครับตามสภาพ ทีมเล็กๆที่อยู่นอกลีก แฟนบอลนะครับก็เริ่มเดินเข้าสนาม วิถีครับฟุตบอลอังกฤษนะครับแฟนบอลอังกฤษนะครับ ทุกๆทีมก็จะเป็นแบบนี้ครับรอเวลาเข้าสนามฟุตบอลที่ตัวเองเชียร์ตัวเองชอบนะครับยิ่งวันอากาศดีแบบนี้ มันยิ่งน่ามากครับกับการมาดูฟุตบอล นะประตูก็ มีนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับประตู ก็แบ่งเป็นตามตั๋วที่ซื้อนะครับตามเกรด นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่ง ผมน่าจะเข้าทางนี้ครับตั๋วที่ซื้อไว้นะครับถ้าเดาไม่ผิดจะลองเข้าไปดูนะครับ ครับ ฮัลโหล ครับ นี่ครับเข้ามาแล้วครับในสนามนะครับวิกตอเรียโรดของทีม Dagenham and Redbridge ด้านนี้เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำก็ แบบนี้ครับ แบ่งชายหญิงทั่วไป แล้วก็มีซ้ายมือนี้เป็นร้านอาหารครับจูเลียฟาสต์ฟู้ดบาร์นะครับ ดูน่ากินนะครับ มีฮัลโหล you right มีเบอร์เกอร์ มีเบอร์เกอร์นะครับ มีพายฮอทดอก ราคาก็ให้ดูครับ ราคาจะได้เห็นกันชัดเจน นะครับ เบอร์เกอร์นะครับ มี ห้า ปอนด์มี เจ็ด ปอนด์แล้วแต่ขนาดไซส์ ราคาถือว่าไม่ได้ไม่ได้แพงครับ ก็ขายแฟนบอลนะครับรากหญ้า อันนี้เป็นพายครับ สี่จุดห้า ปอนด์ต่อหนึ่งชิ้นนะครับ ก็มีหลายหลายไส้แล้วกัน มีไส้ไก่ไส้เนื้ออะไรแบบนี้นะครับฮอทดอกนะครับจัมโบ้ฮอทดอกก็ ห้า ปอนด์ เดี๋ยวผมต้องซื้อกินครับ เพราะว่าข้าวเช้ายังยังไม่ได้กินเลยครับกลับบ้านมากินที่ที่สนามนี่แหละครับ ครับอย่างที่บอกว่าอาหารต้องมาครับ นี่ครับชีสเบอร์เกอร์ sorry นะครับนี่ครับคุณป้าก็ทำให้อยู่ครับชีสเบอร์เกอร์ราคา ห้าจุดห้า ปอนด์นะครับ หิวมากเพราะว่าอาหารเช้ายังไม่ได้กินเลยวันนี้ ครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน
There you go, young man.
เอ่อ thank you very much นะครับหน้าตาชีสเบอร์เกอร์นะครับนี่นะครับในสนาม Dagenham and one uh, still water please นะครับ
Must be having a chat.
สนามแห่งนี้นะครับ ถึงเป็นเป็นทีมเล็กๆนะครับใน london แต่ว่าจุได้ถึง หกพัน คนนะครับ แล้วก็มีที่นั่งถึง สองฝั่งครับ ฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งด้านยาวฝั่งนี้คือฝั่งหลัก ที่นักเตะนะครับ ก็จะออกทางนี้ด้วย แล้วก็อีกฝั่งนึงฝั่งหลังๆประตูฝั่งนู้นครับ นะครับ ที่มีตัวหนังสือ Dagger นะครับ ก็คือฉายาของทีมทีมนี้ครับ Dagenham and Red นะครับ นี่เป็นสนามที่ใช้หญ้าจริงนะครับ ก็หญ้าถือว่าสวยทีเดียว วันนี้แดดดีด้วยนะครับ ก็เห็นหญ้าชัดเจนสีเขียว แล้วก็จะมีอีกสองฝั่งที่เป็นตั๋วยืนนะครับ ฝั่งหลังประตูฝั่งนี้ ตั๋วเป็นตั๋วยืน ตั๋วยืนเนี่ยมันมีเสน่ห์นะครับแล้วก็คลาสสิกมาก ผมเวลาผมมาดูบอลลีกล่างเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ฝั่งยืนนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือจะเจอพวกกองเชียร์ hardcore พันธุ์แท้ยืนกันร้องเพลงกันนะครับ เป็นตัวนำเสียง สองคือเหมือนกับยืนแล้วมันก็สามารถเดินไปไหนก็ได้ครับไปถ่ายอะไรมันก็สะดวกหน่อย นะครับแล้วก็มีป้ายโฆษณานะครับ มีตาสโมสรแบบนี้ ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ผมก็ซื้อตั๋วยืนเหมือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวจะหาที่ยืนดูกับพวกแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับ ตัวจริงหน่อยนะครับ ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านยาวฝั่งตรงข้ามนะครับสไตล์หลักก็จะเป็นตัวยืนเหมือนกันแบบนี้ครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดินไปครับ ครับ เดินไปให้เห็นนะครับ ก็สนามแห่งนี้มันก็ สร้างมานะครับ หลายปีแล้วนะครับ ความเก่าความอะไร แล้วก็เงินของทีมมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ตามสภาพของทีมเล็ก ๆ ที่อยู่นอกลีก แต่พวกเขาก็มีกองเชียร์ support อยู่นะครับ เดินตามนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีทีมดัง ๆ ใน london อยู่เยอะก็ตาม นะครับ ก็เป็นอีกด้านหนึ่งครับ ที่เป็น อาจารย์ฝั่งยืนนะครับ อันนี้ นะครับตัวยืนนะครับแบบนี้ ก็เริ่มมีแฟนบอลบางคนเดินเข้ามาแล้วครับเข้ามารอชมเกมนะครับ ครับผมครับตอนนี้ ก็เหลือเวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับฟุตบอลจะเริ่มขึ้นแฟนบอลเนี่ยนะครับเริ่มทยอยเข้ามาสนามกัน หนาตานะครับ ก็มีนั่งรอบ้างครับคนที่ซื้อตั๋วยืนก็นั่งรอนะครับ นั่งรอบ้างบางคนก็อ่านหนังสือโปรแกรมนะครับบางคนครับแบบอีลุงคนนี้ครับถือหนังสือโปรแกรมอ่านอยู่ครับ คนอังกฤษเนี่ยนะครับแฟนบอลต้องซื้อหนังสือโปรแกรมนะครับแต่ละเกมเก็บเอาไว้นะครับอ่านอ่านข้อมูลบ้างเก็บไว้ไปที่ระลึกบ้างนะครับแล้วก็ ช่วงเวลานี้จะเตะนะครับก็ลงมาวอร์มแล้วนะครับนี่คือฝั่งเจ้าบ้านครับ Dagenham and Redbridge นะครับผมดูรายชื่อแล้วนะครับวันนี้เด็กไทยของเรานะครับ น้องอัลฟี่เทอรี่เนี่ยไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมวันนี้ ก็บอกว่าน้องเขาเพิ่งอายุสิบเก้าปีครับยังเด็กอยู่นะครับก็อาจจะยังไม่ได้รับ โอกาสนะครับในทีมชุดใหญ่นั่นนะครับ แต่ว่า ก็เชื่อว่านะครับ เขาน่าจะเป็นหนึ่งในความหวังของ ฟุตบอลไทยได้นะครับ คือนะครับผมอยากจะพูดต่อยนะครับเรื่องนี้คือบางคนเนี่ยต้องการเด็กไทยเด็กไทยแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นนะครับมาเล่นในอังกฤษ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ยากยากมากๆนะครับเอาแค่ เรื่องวีซ่าก่อนนะครับว่าจะเอายังไงวีซ่าการทำงานเนี่ยนะครับก็ยากแล้วดังนั้นบางทีเราต้องอาศัยแบบนี้ครับพวกลูกครึ่งที่เกิดที่อังกฤษโตที่อังกฤษแบบนี้นะครับมาช่วยนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไทยได้ไม่ชัดมาก นั้นแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่ามันก็เป็นทางลัดแล้วก็ถ้าเกิดเขาฝีเท้าได้ character ได้ผมว่ามันก็น่าจะเชียร์ครับนะครับน้องอัลฟี่เทอรี่นั้นที่อยู่กับทีมอยู่ทีม dagenham นะครับวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งคนที่ น่าจะมีอนาคตนะครับถ้าเกิดเขาสามารถรักษาตัวเองได้นะครับเดี๋ยวดูกันบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็นี่ครับบรรยากาศในสนาม ก็แฟนบอลก็เข้ามากันเยอะนะครับที่วิกตอเรียโรด แดดดีจริงครับวันนี้นะครับอากาศ อากาศดีนะครับแฟนบอลนะครับแฟนบอล dagenham เนี่ยมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กวัยรุ่นนะครับเยอะมาก นะครับบางคนก็ยังยืนรอเกมอยู่นะครับยืนดูโทรศัพท์ดูอะไรไป คนมีอายุก็มาครับ ผู้หญิงนะครับคุณรุ่นรุ่นรุ่นแบบคุณยายอะไรเงี้ยก็มากัน ฮัลโหล นะครับนะครับนี่ครับ น่ารักกันนะครับแล้วก็มองลงไปหน่อยก็เป็นฝั่ง ทีมเยือนไมเดนเฮดนะครับนะครับอันนี้ทีมไมเดนเฮดเขากำลังวอร์มอยู่ ยังบอกไปครับว่าไมเดนเฮดผมเคยพาไปแล้วนะครับเอ่อ อี พี ที่ยี่สิบนั้นก็อยากให้ลองย้อนไปดูหน่อยนะครับเป็นสนามที่ คลาสสิกมากๆนะครับสนามที่เก่าแก่ครับสุดในโลกนะครับที่ผมเคยไปถ่ายมา นี่ก็รอเวลาครับให้ฟุตบอลเริ่มขึ้นนะครับฟุตบอลเตะบ่ายสามตรงนะครับวันเสาร์ ก็เป็นเวลา ที่เรียกว่าเป็นเวลาคลาสสิกในการของคนอังกฤษนะครับเวลาบ่ายสามในวันเสาร์เนี่ยที่อังกฤษจะไม่มีการออกทีวีนะครับเลยนะครับทุกคนต้องมาดูฟุตบอลในสนามเท่านั้น ครับผมนะครับตอนนี้เกมก็ยังแข่งกันอยู่ครับ อากาศก็ยังดีเหมือนเดิมวันนี้ยังคืออากาศจะดีทั้งวันเลยนะครับที่อังกฤษ อยากให้ดูก่อนครับว่าความหนาแน่นของกองเชียร์นะครับ Dagenham and Redbridge เนี่ยที่ผมมาวันนี้นะครับมันดีแค่ไหนนะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่เป็นฝั่งสแตนยืนนะครับเป็นตัวยืนนะครับให้ดูก่อน ครับ เห็นไหมครับคนมายืนกันเยอะมากนะครับเรียกว่าแน่นจริงๆในทุกชั้นที่เขามีอยู่นะครับมีกองเชียร์ที่ใส่เสื้อแข่งผ้าพันคอของทีมเนี่ยมากัน เรียกว่าหลายคนนะครับบางทีเนี่ยเราไปบอลนอกลีกจะเห็นใส่เสื้อทั่วไปครับคือไม่ได้ใส่เสื้อทีมเชียร์หรือบางทีจะมีเสื้อทีมอื่นๆทีมอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซน่อลแมนยูนั้นใน ทีมนอกลีกบางทีมนะครับแต่ว่าที่นี่เราจะไม่เห็นแต่เสื้อของทีมเท่านั้นนะครับคือ Dagenham and Redbridge นะครับ นะครับนี่ดูลุงคนนี้ครับลุงคนนี้นี่ฟันแท้เลยทั้งหมวก ผ้าพันคอเสื้อนะครับดูครับแต่งตัวกันนะครับถ้าดูครับกองเชียร์ยืนกันเชียร์กันนะครับ เยอะมากคือเป็นทีมนอกลีกที่จะบอกว่ามี passion ของกองแฟนบอลเนี่ยนะครับ เรียกว่าไม่ได้ด้อยกว่าทีมใหญ่ๆเลย ดูครับ เนี่ยผมเดินไปเนี่ยครับทั้งแถวฝั่งนี้นะครับ มันเยอะจริงๆนะครับ ทั้งคนสูงวัยนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงมากันเพียบ นะครับบรรยากาศก็ดีๆด้วยครับ ดูบอลนี่มัน ครับนี่คือ อี พี ที่พามาวิกตอเรียโรดนะครับสนามของทีม Dagenham and Redbridge หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ ก็ ฝากเหมือนเดิมครับฝากช่องผมมาด้วยครับแล้วก็ฝาก กดไลค์ครับกด subscribe นะครับกับช่องไก่ป่าช่องนี้นะครับที่นำเสนอฟุตบอลนั้นอังกฤษนะครับ หรือว่าทั้งในและนอกสนามนะครับอย่างเต็มที่แล้วก็จากพรีเมียร์ลีกลงมาสู่นอกลีกนั้น ก็จะพยายามเสาะหานะครับอะไรใหม่ๆแปลกๆที่ยังไม่เคยนำเสนอนั้นมาเสนอให้แก่ท่านผู้ชมนะครับในทุกๆ อี พี นะครับ อี พี นี้คือบอลนอกลีกกับวิกตอเรียโรดนะครับ Dagenham and Redbridge นะครับทีมที่มีนักเตะไทยนะครับเล่นอยู่ด้วยนะครับคือน้องอัลฟี่เทอร์รี่นะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับผมนะครับกับช่องนี้นะครับ อี พี หน้านะครับผมจะพาไปไหน ต้องรอชมกันนะครับก็ฝากเรียกว่า follow ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ